คือทนายเดชากับสสเต้นะครับล่าสุดนี้สสเต้บอกว่าจะแจ้งความเอาผิดทนายเดชาฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและก็ผิดมารยาททนายความครับ หลังจากที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับเอาหลักฐานเป็นคลิปเสียงและก็โพสต์ต่างๆของสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลที่อ้างว่าถูกข่มขู่ไม่ให้ไปยุ่งไปแสดงความคิดเห็นในคดีแตงโม จนเกิดความหวาดกลัวนะฮะนี่เอาไปยื่นท่านนี้เลยครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรนะครับขอให้ตรวจสอบจริยธรรมสสเต้หน่อย แล้วก็มีบางช่วงบางตอนที่นายเดชาเนี่ยพูดลักษณะว่าสสเต้จะเป็นศพพร้อมฌาปนกิจ ปรากฏว่าสสเต้รู้ฮะ โพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุข้อความบอกว่าดาบหนึ่งวันที่แปดมิถุนายนผมจะไปแจ้งความที่สน.บางโพดำเนินคดีตามมาตราสามสองแปดหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาครับ
ค่ะ
มาตราสามศูนย์เก้าข่มขืนใจผู้อื่นมาตราสามเก้าสองทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจโดยการขู่เข็นแล้วก็ข้อสุดท้ายผิดมารยาททนายความนะฮะ
อืม
ทีนี้ทางทนายเดชาเอาแน่นอนเขาก็เห็นโพสต์ของสสเต้อยู่แล้วนะครับแกทำไงรู้ไหมฮะ
ค่ะ อืม
แชร์โพสต์นี้ต่อเลย
โอ
อ๋อเหร้อ
ย
แชร์ลงมาที่หน้าวอลตัวเองเลย
ค่ะ
เออ
ขึ้นข้อความบอกว่ารู้อยู่แก่ใจว่าเป็นการเปรียบเปรยไม่ได้ข่มขู่
อืม
อืม
รู้อยู่แก่ใจไม่ใช่เหรอโอเคแจ้งความเมื่อไหร่เดี๋ยวฟ้องกลับทันที
อืม
พบกันที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก
ค่ะ
ผมชอบคนกลาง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 
โอ้โหคือไม่มีใครยอมใครแล้วล่ะตอนเนี้ย
อืม
ใช่ฮะซักกันไปซักกันมามายมกมารัวๆเลย หลังจากนั้นทนายเดชานัดนักข่าวเลยครับบอกว่าอยากแถลงถึงกรณีที่เกิดขึ้นนะครับเล่าให้ฟังบอกว่าถ้าเกิดว่าสสเต้นะไปแจ้งความเอาผิดเขาในกรณีนี้นะจะถือว่าเข้าข่ายแจ้งความเท็จ เป็นถึงสสแต่มีพฤติกรรมรังแกประชาชนได้ยังไง
อืม
วันที่ผมไปร้องเรียนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ที่พูดว่าศพต่อไปคือนายมงคลกิจเตรียมเผาได้เลย ทนายเดชาบอกว่าอันนั้นไม่ได้หมายความว่าจะไปฆ่าเขาแต่มันเป็นคำพูดเปรียบเทียบเปรียบเปรย ความหมายก็คือการประหารชีวิตทางการเมืองเพราะกรรมาธิการของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เป็นมือสังหารสสทางจริยธรรมอยู่แล้ว
อืม
อย่างที่เราทราบมันมีบางท่านโดนไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นถ้าหากว่าสสเต้จะแจ้งความตนตนก็จะแจ้งความกลับเหมือนกัน ส่วนกรณีที่สสเต้บอกว่าสิ่งที่ทำอยู่เป็นการช่วยเหลือประชาชนทนายเดชาเห็นว่ากำลังช่วยแม่แตงโมเพียงคนเดียวมากกว่า
อืม
ประชาชนมีเยอะแยะ ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งสสเดชาเอ้ยทนายเดชาพูดนะฮะ
ค่ะ
แต่สสเต้ต้องดูแลอย่างเท่าเทียมตามหน้าที่ไม่ใช่รังแกประชาชนแบบนี้โดยเฉพาะเรื่องสมาชิกพรรคที่จะให้ไปแจ้งความตนที่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
เอ
เท่ากับว่าเป็นการเล่นพรรคเล่นพวกหรือเปล่า
อื
อืม
ตั้งคำถามมาแบบนี้
ม ค่ะ
ทนายเดชาบอกว่าผมเนี่ยหวาดกลัวจนอยากจะร้องไห้
โอ้โห
ขนาดหมาที่บ้านยังกลัว
โอ
โอ้โห
้
เออแค่ได้ยินชื่อสสเต้ก็เห่าแล้ว
เออเขาไม่ใช่เต้ธรรมดาไงเต้ศูนย์
เออ
อืม
ศูนย์เจ็ด
นั่น
เออ
เผ็ดร้อนไหมล่ะเนี่ยซัดกันไปซัดกันมาเนี่ยนะฮะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่ไปแจ้งความต่างจังหวัดมันเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่าเดี๋ยวเรื่องนี้จะไปร้องเรียนเพิ่มด้วย
ค่ะ อืม
จะเอาให้หลุดจากการเป็นสสให้มันเร็วขึ้นเลย
ค่ะ
โอ้โห และทนายเดชาช่วงท้ายครับทำท่าเลียนแบบสสเต้ด้วยที่ถอดบัตรสสทิ้งอ่ะ
เออ โอ
อ๋อ
เห็นภาพนี้กัน้แล้วใช่ไหมฮะ
เห็นค่ะคือ
เสียงสั่นไหมอะเสียงสั่นไหม
เสียงสั่น
คือคือคือวันนั้นบอกว่าไม่ต้องมาตรวจสอบหรอกถ้าหากว่า
เออ
เออ
ทำคดีของคุณแตงโมเสร็จสรรพเรียบร้อย
เออ
อ่า
เดี๋ยวออกเอง
อ่าถอดบัตรเลยนะถอดบัตรเลยที่
เออ
อืม
โพเดียมอ่ะดูบรรยากาศทนายเดชาช่วงนี้หน่อยครับ
อันนี้ก็ทำให้ผมหวาดกลัวมากเลยเนี่ยนี่ผมอยากจะร้องไห้เลยเนี่ยนะแต่ว่ามันจะดูน่าเกลียดไปนะเหมือนผมไม่เข้มแข็งและบัตรสสผมก็ไม่มีขออนุญาตโยนอะไรอย่างอื่นไปก่อนได้ไหมอ่านะ โยนทิ้งไปเลยอ่านะเหตุเกิดในกรุงเทพไปแจ้งความนราธิวาสภูเก็ตต่างๆผมก็ไปร้องเรียนเพิ่มอีกโอ้ยอย่างนี้ก็พ้นเร็วเลย พ้นจากความเป็นสสเร็วดีมากเลยจุกรูนะครับ ไม่รู้ว่านายมงคลกิจเนี่ยจะส่งคนมากระทืบเมื่อไหร่อะไรต่างๆครอบครัวตัวนี้ผมก็หวาดผวาเลยหมาผมเนี่ยแบบตกใจเลย พอเขาบอกสสมาเนี่ยห้อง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  โอ้โห ห้องห้อง มันมันมันระแวงอ่ะเหมือนผมไม่เข้ม
โอ้โห
โอ้ยกลัวจริงนะเนี่ยกลัว
แข็ง
แค่เอ่ยชื่อ
จริง
เออ
ก็เห่ารัวเลยหรอก
เห่ากระโชกโฮกแฮกแบบนี้เลยทนายเดชายังบอกถึงการที่พูดถึงสสเต้เป็นคณะตลกบอกว่าเป็นการแสดงความเห็นโดยสุจริตและสสเต้ก็เป็นนักการเมืองเป็นบุคคลสาธารณะมันต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้สิ
เออ
ค่ะ
อืม
ยกตัวอย่างคำพูดที่ว่านายกเป็นคนตลก
อืม
ซึ่งความหมายก็ไม่ใช่การดูถูกไม่ใช่เหรอ
เออ
อืม
เออส่วนที่สสเต้สั่งห้ามไม่ให้ตนพูดเรื่องคดีแตงโมตัวเองยืนยันว่าจะวิพากษ์วิจารณ์ต่อไปเพราะเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
อืม
และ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 สสเต้ก็ไม่ใช่พ่อผมจะมาสั่งอย่างนี้ก็ไม่ได้โอ้โหทนายเดชาฟังอีกรอบนึงครับ
<laughs> เออเออ
เราก็มีสิทธิ์แสดงความเห็นเนี่ยและอย่างสสเต้ก็ไม่ใช่พ่อผมด้วยจะมาสั่งผมเออถ้าพ่อผมไปอย่างหนึ่ง นะผมไปดูในทะเบียนบ้านแล้วชื่อพ่อผมไม่ใช่ใน